ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์ แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับข่าวดีก่อนบุกเยือนสเปอร์ ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ เมื่อทางจอห์นสโตน กองหลังกลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้ว แข้งทีมชาติอังกฤษ เจออาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดทั้งปี โดยไม่ได้ลงเล่นตลอด สาม เกมหลังสุดให้ทีมทุกรายการ โดยรวมลงเล่นไปเพียง สิบสาม เกม และอยู่ในสนามเต็ม เก้าสิบ นาทีเพียง สาม นัดเท่านั้น ล่าสุดเรือใบได้รับข่าวดี เมื่อสโตนกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เออร์ลิง ฮาแลนด์ และมานูเอล อาคันจี ยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตกลับมา หลังเอาชนะนิวคาสเซิลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แมนซิตี้ยกพลไปเก็บตัวที่อาบูดาบี ท่ามกลางอากาศที่อบอุ่น เพื่อเตรียมกลับมาลงเล่นอีกครั้ง โดยเจอกับไก่เดือยทองในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่ในวันศุกร์นี้ เจอแน่ทุกทีมตอนนี้แมนซิตี้นักเตะเขาก็เริ่มกลับมาหายดีหลายคนแล้วนะทุกคน ไหนจะเควินเดอะบรอยน์ จอห์นสโตนก็เพิ่งจะหาย รอดูเลยใครจะกลับมาคนต่อไป